สวัสดีตอนเช้านะคะ โอ้ย <laughs> บ้านรั่ว วันนี้ฝนตกแต่เช้าเลยค่ะ มาดูที่นอนเฟิร์นนะคะ หลักนอนเฟิร์นดูสิ เออ วันนี้บ้านเฟิร์นก็รั่วนะคะ หลังคา เปียกหมดเลยนะคะ น้ำไหล ทั้งบ้านแม่ควานก็ น้ำไหลเข้าบ้านนะคะ ตอนนี้เฟิร์นก็กินหญ้านะคะพ่อควานก็เพิ่งไปตัดหญ้ากลับมานะคะ เอา ดูน้ำไหลข้างหลัง นี่ ที่นอนเฟิร์น เละตุ้มเป๊ะ ฝนตกทุกวันเลยนะคะฤดูฝน ฤดูฝนเข้ามาแล้วดูน้ำไหลท่วมทะลักเข้าบ้าน ที่นอนเฟิร์นไม่รู้จะ เปิดทางน้ำไปทางไหนนะคะไหลมาบรรจบกัน อากาศเย็นๆ ดู อันนี้สกิดแม่ควาน อะไรคะ เอาอะไร เพิ่งจะลงดินให้นะคะ แต่ว่าก็ สู้น้ำไม่ไหวนะคะ ตกทุกวันเกิน เพิ่งลงดินให้สองสองคันสองตักนะคะ เฟิร์นเหยียบ <laughs> ดูเตะขาใส่ เออ อากาศดีไหมเฟิร์น จิต ไอ้ลำไรมันยังป่วยไหน ตกหนักมาอีกแล้วค่ะ จะเอาดินใส่หัวแม่ควานแล้วเนี่ย ที่นอนไปเฟิร์นเอ๊ะ ดูดูดู ดูดูดู ดูดู ดู ค่ะ พ่อควานเขาก็เอ๊ะ ฝนตกเปียกเลย พ่อควานเขาก็เปิดทางน้ำให้ไหลมาอ้อมมาทางนี้นะคะเพราะว่าน้ำจะไหลเข้าบ้านนะคะ น้ำไหลเข้าบ้านเฟิร์น ดูหางเออ ชิด ฝนตกนะคะ อากาศชุ่มฉ่ำแต่เช้าเลยวันนี้ มืดหมดเลยนะคะฟ้ามืดฟ้ามัวเลยนะคะ น้ำชาเย็นไหล เผลอไม่ได้เลยจะเอาหางตีหัวแม่ควาน เย้นั่น แล้วขออยู่บ้านด้วยไม่ได้เหรอ บ้านเฟิร์นก็น้ำไหลป๊อกๆเลยนะคะหนู เย้ ดูดู ดูจะเอา เอาหางตีแม่ควานเออ ให้ไม่ให้อยู่บ้านด้วยกัน เออชิดชิด อือหนาว สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณมากค่ะ